สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมที่นานะคะ ที่เราได้ซื้อไว้ ตอนนี้ก็ได้ทำการปรับปรุงพื้นที่นะคะ ให้ที่นาของเราอะเป็นพื้นที่เดียวกันนะคะ ก็พามาดู ที่ทั้งหมดก็ประมาณ 7 ไร่นะคะ เราให้รถทำการปรับพื้นผิวนะคะ ให้เป็นพื้นที่เดียวกันนะคะ เอาไว้สำหรับทำนาปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้ แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าเราทำการปรับพื้นที่เตรียมเหมือนเตรียมไว้รอ ให้ถึงหน้านาหน้าฝนนะคะ เราก็จะทำการปลูกข้าวค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่านาเพิ่งปรับนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องรอทำนาปลูกข้าวก่อน ต้องปลูกข้าวก่อนสักปีหนึ่งนะคะ อนาคตนี่ยังไม่รู้ว่าเราจะผสมผสานทำอะไรบ้าง คือทางเราก็เป็นเกษตรกรมือใหม่นะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร ก็ต้องศึกษาไปค้นคว้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยคิดค่อยทำไปเรื่อยๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ